วินมองเข้าไปแล้วครับวินออกไปแล้วครับ นี้ก็กล้องก็จับมาที่รุ่น hardcore อย่างเดิมครับ
ต้นล้อโต
โตครับจากกาญจนบุรี
ครับนี่มาแล้วครับต้นล้อโตครับ หมายเลข50ครับคันชิตตันปิติครับต้นล้อโต91อิงเจ็ตไทยลุงทีมไทยแลนด์ครับโอ้ย สองล้อหน้าโอ้ย ยกล้อหน้าโชว์ได้อย่างนี้จนยกได้ครับ ขี่อย่างนี้ครับบอกเลยครับ ดีๆจุดแน่นอน กระเทกอย่างนี้นี่ฝุ่นท่วมครับ ฝุ่นนี่มาเป็นร้อยครับ โอ้ตีโค้งครับตีโค้งกว้างมาครับสำหรับหมายเลข50ครับต้นล้อโตครับ คันชิดคันปันปิติครับ มาดูบอร์ดสุดท้ายครับ ผมเชื่อว่ามีอะไรเด็ดๆให้ดูครับ ยังไง ยังไง ผมว่ามีอะไรเด็ดๆให้ดูครับ ผมว่ามีอะไรเด็ดๆให้ดู เอ้ย คันหลังนี่ ขึ้นครับเรียบร้อยครับ เกือบไม่รอดครับ ออกมาแล้วครับหมายเลข12ครับ อรุณทำดีครับจาก NB 4x4 ครับ สวยครับขึ้นปักจังหวะนี้ม้วนทีเดียวด้วยครับโอ้ยเอาแล้วครับ จะขึ้นไปเวลาหัวตารางได้หรือเปล่าครับ ขี่ดีครับ โน NB สุดครับ NB ครับ เดี๋ยวมาดูการกวาดโค้งท้ายสนามครับ จิกในได้หรือเปล่า
โอ้โหจิกสวยครับสวยครับโอ้
ไอ slow motion ให้ดูด้วยครับ
ย slow ให้ดูครับโอ้โห
ไม่ใช่ครับสัญญาณมันตัดครับมาดูหลุมสุดท้ายครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เร็วจั่วหัวแน่นอนครับหมายเลข12ครับจาก
จิก
NB ครับไปอีกแล้วโอ้โหกระโจนใส่เลยครับ โอ้ย
เอาขึ้น
<laughs> โอ้ย มันเล่นกูใจหายใจคว่ำเลยเว้ยเฮ้ย ซ้ายนี่มันยกล้อโชว์ไปเลยเอียงกันถ้าเอียงในฝั่งนั้นนี่จมลงน้ำนี่มิดแน่นอนครับ แตกน้ำทะเลแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ครับโอ้โหพ่อบ้านผมครับเป็นไงดูแล โอ้โหก็ดูแลครับ
นี่ครับโอ้โห พี่วุฒิเราดูแลอย่างดีครับฝุ่นเยอะครับดูเนี่ยต้องไปตักน้ำมา นี่ครับได้คนมานี่
มาครับนี่ครับคาริเบียนลำงามอีกหนึ่งคันครับ
ผมว่าคันนี้ body หนัก
สวยครับผมว่าสวยครับ
โอ้โห ผมบอกแล้ว
สุดเสียง
รถ body ใหญ่อะครับ
ไปครับนี่ครับ โอ้ยเกือบหงายครับท่านผู้ชมเทขึ้นไปครับ
โอ้ย โอ้โหเทค
ช่วงมันสั้นครับคาริเบียนครับ
โอ้โห
โอ้โห
ใจหายใจคว่ำเลยครับ
สร้าง มองไม่เห็นครับ
ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยครับเป็นยังไงครับคาริเบียนคันนี้
สดนะครับไม่ขึ้นครับ
โอ้โหไม่ขึ้นครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเพื่อนมันขึ้นง่ายๆยังไงลองอีกทีดิ ลองอีกทีดิ
โอ้โห body มัน
กี่ take แล้วกี่ take แล้วเนี่ย กี่ take แล้ว
ต้อง winch แล้วครับ
ต้อง winch แล้วครับ ต้อง winch แล้วครับ โอ้โหฝุ่น เข้าเต็มครับ เลยเข้าจอเลยครับโอ้โหพี่ทนสุดยอดครับ
ภาคอยู่
น่าจะขาดไปแล้วครับ
ขยับ
ขาดครับเรียบร้อยครับ อีกฝั่งก็วิ่งครับ ในรุ่นของเที่ยวป่าโอเพนก็วิ่งอยู่ครับ เผาครับเผาน่าจะขาดไปแล้วครับ โอ้ต้องวินครับคันแรกครับ จะต้องทำการวินครับในเตรียมนี้ รอดมาได้ครับสำหรับ ภายรัฐ NR ครับ โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดครับรอดมาได้ครับ โอ้เกือบไม่เข้าครับสำหรับหมายเลข10ครับ โอ้โหไปวงกว้างครับรถเลี้ยวไม่เข้าครับแล้วอย่างนี้บ่อสุดท้ายนี่จะเกิดปัญหาหรือเปล่าครับสำหรับคาริเบียนเอาละครับจดจดจ้องจ้องจัดลงไปครับ ปั่นขึ้นไปครับ เทครับเอาละครับหน้าผาทรายเทครับอย่างนี้ขวางรถแล้ว โอ้ย ยังไงดีจะลองหรือเปล่าถอยครับตั้งลำใหม่ครับยังได้อีกทีครับ โอ้ยแล้วยาง40ครับปั่นไว้ครับ ไม่ยกครับไม่ยกขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นโอ้ยนิดเดียวครับผู้ชม นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวจัดอีกที
นิดเดียวครับ เทคหน่อยเทคอีกทีโอ้โห
โอ้ เรียบร้อยครับ
เผาหลังไม่ปัดนะ
เรียบร้อยครับ ยางขุดดีจริงๆเลยยางขุดดีจริงๆเลย เว้นครับยังไงก็ต้องเว้นครับ โอ้เหนื่อยครับเอสนี้ครับสำหรับหมายเลข10ครับ ไพรัต NR ครับ2ทีเลยครับ รถน่าจะมีปัญหาครับ เดี๋ยว มันลั่นเลยครับ ลั่นเลยครับ น้องแพรครับนี่ครับยิ้มให้กล้องหน่อยครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ครับนักแข่งสาวสวยอีกหนึ่งคนของเราครับ
ครับ
นี่ครับเปิดบวกเลยครับร้อนๆนี่โชว์สยายผมด้วยนี่
นี่ครับ
ถักมานิดนึง นี่
นี่
สาวสวยอีกหนึ่งท่านครับ FC นี่เดินขอถ่ายรูปได้นะครับถ้าเจอนะครับ
เอา hardcore ก็เริ่มสตาร์ทแล้วครับของใครเอ่ย เบอร์อะไรมองไม่เห็นแล้วขาวโพลนไปหมดเลย
ตอนนี้น่าจะเป็นหมายเลข 88 ครับนี่สหายผู้เลครับชนาทิพย์ตั้งเจริญครับ
88 อ๋อ
สหายผู้เลอูสโฟโลไฮช็อป PN Service ADM Talk with Thailand ครับบิ๊กแคมป์ช่างเล็กกองบิน7
โอ้โหโดดไปแล้วครับ
โอ้
ทีมจากสุราษฎร์ธานีนะครับชัยยานะครับถ้าจำไม่ผิด
ขึ้นไปเรียบร้อยครับ ใช่ครับสหายผู้เลครับ
ครับ
ทีมจากเพื่อนบ้านสุราษฎร์ธานีนี่เอง
จัดงานทุกปีครับจัดงานแข่งอยู่ที่
เลยครับแต่ทุกปีครับ
ครับมีทุกปีนะครับงานประจำปีของเขาที่ชัยยานะครับ
ครับจังหวะนี้ม้วนลงมายังไง
โอ้
เล่นเหนียวอีกแล้วครับ
ไปแล้วครับ ไปเต็มๆครับใส่ไปแล้วครับกดคันเร่งเต็มๆครับ
เอาทุ่งนา
โอ้โห ทุ่งนาหรือป่ากกผมว่ามันเป็นป่ากกนะ ดูเข้าโอ้โห
ท่านผู้ชม
โอ้โหถอยถอย
ก็ ลื่นดีจังเลย
หญ้ามันเริ่มหายไปแล้วเหลือแต่น้ำแล้วทีนี้มันเริ่มลื่นแล้วก็เอามา
มันหายครับ เดี๋ยว โล กดแชร์เลยครับ
เห็น ดูจะโจรใส่ไหมโจรใส่ไหม
ยังไง โจรใส่ไปแล้ว
ล่ะ
หาครับง่ายๆเลยครับ สวยจริงๆ สหาย เนี่ยโอเคครับนี่ทำการแก้ไขเรียบร้อยครับเสียงมันขาดขาดหายครับโอ้ม้วนเดียวครับสวยครับ หมายเลข79ครับตัวเต็งอีกหนึ่งคันครับ ทีเดียวครับถ้าอย่างนี้นี่หัวแน่นอนครับ มาดูกันว่าท้ายสนามนี่จะเปิดโค้งกว้างขนาดไหนโอ้สุดครับ มันจริงๆครับโอ้โห เปิดขี่อย่างนี้ ดูครับเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมบานออกครับบานออกไปนิดนึงไม่เป็นไรทีเดียวเหมือนกันครับเร็วครับจังหวะนี้เร็วมากครับ ถ้าไม่ยกนี่โดดลงบ่อแล้วขึ้นไปเลยครับยกนิดนึงครับจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเลือกลายฝั่งขวายังไงขึ้นได้เรียบร้อยครับโอ้เร็วครับ ยึดหัวตารางแน่นอนครับโอ้ โห ประเสริฐอนุเวศครับ มาอีกหนึ่งคันครับหมายเลข51ครับ จากต้นล้อโตครับ ณัฐธรรมบริสุทธิ์ครับนั่งกับอนินจันเพชรครับต้นล้อโต91อิงเจ็ตไทยลุงทีมไทยแลนด์ครับ ไหลรถลงมาเร็วครับจังหวะนี้ครับถือว่าเร็วครับ เปิดไปท้ายสนามครับ มันเริ่มเป็นโคลนครับ มันดูดครับเสียงเครื่องยนต์มันแต่ล้อมันไม่ไฟครับ ม้วนสวยครับม้วนไหนด้วยครับ ถือว่าไม่เสียเวลาครับ กลับมาแล้วครับสำหรับต้นล้อต่อ ณัฐธรรมบริสุทธิ์ครับ เลยครับอ๋อ โอ้โหเสียงนี่ โอ้ยเหมือนไม่มีแรงครับเรียบร้อยครับ เดียงครับ เดียงครับอย่างนี้เดียงครับ เรียบร้อยครับ เดียง ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ แต่อยู่ๆก็หลับไปเลยครับเครื่องยนต์ จากนิดครับ ต้องเข้าไปจอดในล็อกให้ได้นะถ้าจอดไม่ได้นี่ถือว่ายังไม่ฟินิชครับ ในรุ่นของ hard เหลือทำการแข่งขันอีก5คันครับ แล้วก็จะจบในรุ่นของ hardcore ใน SS ที่3ครับ โอ้วินเข้า finish เลยครับ เก็บเชือกแล้วต้องขึ้นรถครับ